สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมขอต้อนรับกลับมานะคะ ที จี Phone Channel เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้เห็นหน้าน้ำแข็งอีกต่อไป คือมีคนมาเพิ่มด้วย จะมาช่วยรีวิวมือถือรุ่นที่กำลังจะบอกเนี่ยเป็นรุ่นที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นกระแสค่อนข้างจะมากเลยในอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ แล้วก็แนะนำไปละกันชื่ออะไรคะ
อืม ชื่อวาเลนค่ะ ชื่อณัฐธิดาแก้วสีขาวค่ะ
เดี๋ยวนะชื่อวาเลนย่อมาจาก
วาเลนไทน์เพราะว่าเกิด สิบสี่ กุมภาพันธ์
อ๋อ โอเค งั้นเรียกว่าวาเลนเลยเนาะเฮ้ยเก๋นะน้ำแข็งวาเลนวาเลนน้ำแข็ง โอเคจะบอกว่ารุ่นวันนี้มันคือเป็นโทรศัพท์จากแบรนด์
<laughs> ก็อย่างนั้น
Motorola ไหนพี่ทายโชว์
ใช่ ก็คือตัวนี้เลยตัวนี้นะคะ
อืม ชื่อรุ่นอะไรเอ่ย
ชื่อรุ่น Moto G4 Plus ค่ะ ลักษณะคือภายนอกเนี่ยมันจะดูคล้ายโลหะนะแต่ว่ามันไม่ใช่โลหะ
อืม
มันมันเป็นพลาสติกค่ะ
แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ทำไมดูแล้วมันเหมือนโลหะเนอะ
ใช
คือ่น่าสนใจแค่รูปทรงเนี่ยก็น่าสนใจแล้ว แล้วก็ทำไมคนถึงจับตามองคิดว่าไหม
อืม
ด้วยความที่น้ำแข็งคิดว่านะ Motorola เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์มือถือเจ้าแรกๆของโลกแล้วก็อยู่มานาน ด้วยชื่อด้วยคุณภาพของเขาเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เอ่อทำตลาดกับ
อือฮึ
end user กับลูกค้าทั่วไปเป็นเจ้าแรกๆในเชิงพาณิชย์
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ พี่ทายเคยใช้ไหมโมโต
เคยค่ะอุ้ย
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
อ่า ทีหนึ่งเก้าศูนย์
ใช่ไหมที่หนึ่งเก้าศูนย์ที่หนึ่งเก้าหนึ่งตอนนั้นเฮ้ยได้อยู่นะอายุได้อยู่นะเนี่ย
ก็ นิดนึงค่ะ
น้องๆทำสามหนึ่งศูนย์เลย น้ำแข็งก็เคยใช้เป็นรุ่นที่ชอบมากก็คือรุ่นฝาพับโมโต วี สามนึกออกไหมเป็นรุ่นที่แบบใครถือแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก๋มันถือ iPhone สมัยนี้
<laughs> อืม อ่า เก๋ ใช
มัน่ถือโน้ตสมัยนี้เลย
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Motorola นะคะ กับการกลับมาในรุ่น Moto G โฟร์ Plus จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยเนาะ
โอเค
ไปดูกันเลยค่ะ คุณวาเลนคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวภายในตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะสิ่งที่จะบอกว่าเป็นที่สนใจแล้วก็น่าจะน้ำแข็งเดานะ
ตัวนี้นะ
ว่ามันน่าจะทำให้คนอะเล็งตัวนี้แล้วก็สนใจตัวเนี้ย ก็คือเรื่องของราคาที่สวนทางกับสเปค
ใช่ ก็คือว่าสเปคสูงแต่ว่าราคาเนี่ย
ราคาถูกคือมันมันไม่ได้ถูกขนาดนั้นแต่ว่าละคือเทียบกับสเปคอะมันคุ้มโคตร
ถูก คือถ้าจะแบบว่าตามสเปคแล้วเนี่ยมันควรจะแบบว่าราคาสูงมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าด้วยแรมนะคะ
อ่า
แรมที่ให้มาสามกิก แล้วก็รอมสามสิบสอง แล้วตัวเครื่องเนี่ย คือดูอย่างเงี้ย มันดูเหมือนโลหะนะแต่ว่าที่วาเลนบอกไปตอนต้นคลิปก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นพลาสติก แล้วมันก็เบา
นี่นะคะ
คือความดีของพลาสติกก็คือว่ามันเบา แต่ว่าตัวนี้ก็ให้ความหรูหราไม่ได้ดูกองแกงด้วยเนอะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะข้างหลังให้ดูเลยดีกว่า
ใช่ คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดฝาหลังได้
แล้วก็
อืม
ฝาหลังมันเนี่ยเปลี่ยนได้ด้วย
ใช่คือว่าเดี๋ยวจะนำเข้ามาขายนะคะ
นะคะ
ก็คือตอนนี้มันมีแค่ตัวเครื่องกับเอ่อฝาหลังที่มาด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะมีฝาหลังที่มันจะเปลี่ยนเป็นลายนั้นลายนี้สีนั้นสีนี้ อารมณ์เหมือนเปลี่ยนเคส
อ่าราคาก็แว่วๆมาว่าประมาณไม่เกิน
อ่านั่นแหละ สามสี่ร้อยประมาณเนี้ยแบบสบายๆ
สามร้อยประมาณนี้นะคะ
ซื้อได้ง่ายๆนะคะ อ่า แล้วก็นะลองดู
อ่าดูเลยมันสังเกตดูนะคะว่ามันจะมีสามสล็อตเนาะอ่าจะมีซิมสองใส่ซิมสองแล้วก็ memory หนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนตรงแบตเตอรี่นะคะคือแกะไม่ได้เนาะ
อืมแล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่ามันใส่ได้
อืม
memory card หนึ่งสล็อตหนึ่งช่องนะ
ชัด
แล้วก็สามารถใส่ซิมได้สองช่อง โดยที่ไม่ต้องเลือกว่าเป็นไฮบริดเหมือนรุ่นอื่นๆในบางรุ่นบางยี่ห้อเขาต้องเลือกแต่อันนี้ไม่ต้องเลือก
ๆใช่
และทั้งสองซิมนะคะ สามารถที่จะ on standby สามจี หนึ่งซิม แล้วก็ สี่จี อีกหนึ่งซิมได้พร้อมๆกันเลยด้วย
เพราะว่าอ่ะอย่างอย่างบางแบรนด์เนี่ยก็คือแบบว่าเราก็ต้องเลือกเอาใช่ไหมว่าจะใส่ซิมหรือว่าจะใส่เมมอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากจะใส่ซิมอ่าสองซิมก็ต้องถอดเมมออกมาเพื่อใส่สองซิมคือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะแต่ว่า
ใช่
Moto G four Plus นะคะไม่ต้องเลือกอย่างนั้นนะคะคือเราสามารถใช้ทั้งสองซิมแล้วก็หนึ่งเมมไปได้เลยเนาะเออประมาณนี้ค่ะ
ถูกต้อง แบรนด์ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ถ้าจะไม่เน้นจุดเนี้ยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคุณจะไม่ได้ไปต่อ ถ้าคุณทำแล้วมันดีเดี๋ยวคุณได้ไปต่อ นั่นคือโหมด
กล้องถ่ายรูปค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าในส่วนของกล้องถ่ายรูปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รุ่น Moto G four Plus นะคะกล้องถ่ายรูปกล้องหลังเนี่ยจะมีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลค่ะแล้วก็มี laser focus และ Face Detection ค่ะแล้วก็รวมทั้ง
อ่า รวมทั้งตรงนี้นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค ได้
อ่า
คือจุดเด่นอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่น้ำแข็งมองว่าอันเนี้ยคนสนใจ พอมาดูโหมด Pro เนอะ คือพอเราแตะเข้ามาตรงด้านขวาของจอ มุมล่างขวานะคะ แล้วก็ไปที่
โหมด
Professional Mode อ่ะ
อืม
สามารถตั้งอะไรได้บ้างพี่ทาย
ก็จะมีเอ่อ ความคมชัด
ใช่ แล้วก็สามารถที่จะตั้ง
นะคะ
ไอ เอส โอ ได้นะคะ ได้สูงสุดถึง
สามพันสองร้อย
ใช่ ถ่ายที่แสงน้อยเนี่ย ถือว่า สามพันสองร้อย เนี่ย ได้เกือบถึงพวก mirrorless อะไรพวกนี้เลยบางตัวพวกกล้อง
อ่าฮะ
compact อะตรงเนี้ยใกล้เคียงเลยนะคะ
แล้วก็มีปรับโฟกัสแล้วก็ white balance ด้วย
White balance ใช่โฟกัสก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น auto focus หรือจะจิ้มเอาเป็น manual focus ก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะ
อ่ะเรามาดูกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าก็มีความละเอียดของพิกเซลถึง ห้า ล้านพิกเซลค่ะ
ห้าล้านพิกเซลอืม
แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยถ่ายแฟลชได้ด้วยเนาะ และ
มีแสงแฟลชหน้าจออืม
อ่าใช่ แล้วกล้องหน้านะคะก็จะมีเลนส์กว้างเหมาะกับการถ่ายเซลฟี่หลายๆคนแบบเป็นกลุ่มๆเนาะ เวลาสังสรรค์
ใช่
hang out อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปให้ดู
ลองเลย อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเลยนะคะเฮ้ย มันมีความสดแต่ว่ารูปที่ได้เนี่ย มันไม่ได้แบบสีชัดเวอร์ สดเวอร์นะ มันเป็นสีที่ธรรมชาติเหมือนที่ตาเห็น
คือแบบว่าไม่ไม่เวอร์มากดูแบบไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เนาะอืม
ใช่ ถูกแล้วก็ที่สำคัญมันวาย ถ่ายสองคนในการเซลฟี่เนี่ย โอเคมากเลย
และตัว Moto G four Plus นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Nano Coating นะคะ
อืม
เป็นเทคโนโลยี
กันน้ำ
กันน้ำนะคะ คืออ่างั้นอย่างนี้คือสมมติเราจะเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ย เราเอาเครื่องแบบไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะน้ำแข็ง
เล่นน้ำสงกรานต์หรือไม่ว่าจะไปว่ายน้ำถ่ายรูปชิคๆใต้น้ำ
ว่ายน้ำอะไรอย่างนี้
บอกเลยว่า
ไม่รอดนะคะแล้วก็มีระบบสแกนนิ้วมือนะคะ
ไม่รอด
ด้านหน้าด้วย
อ่าคือแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆ ตรงที่ว่ามันสแกนเลย คือบางอันเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Home เนอะแต่ตัวนี้คือสแกนก็สแกนจริงๆ
อ๋อ
สแกนอย่างเดียวเลย ส่วนปุ่ม navigation bar หรือว่าปุ่มสามปุ่มอะนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านด้านในจอนั่นเอง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะว่าเลนก็คือตัวแอปพลิเคชัน
ใช่ เป็นยังไงคะ
คือถ้าใครที่เคยใช้ Nexus หรือว่าเคยสัมผัสอะค่ะ ก็จะรู้เนอะว่าข้อดีของ Nexus คือแอปเนี่ยมันเป็นแอปที่มาโดยตรงจากเอ่อ Google เนอะก็คือว่ามันจะเหมือนกันเลยกับ
อืม
Moto G four Plus นะคะ เขาจะไม่ได้มีแอปปรุงแต่งใดๆ ไม่ได้เสริมใดๆ เข้ามาให้มันรกหรือว่าเอ่อเกินความจำเป็นใช้งานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์เพียวๆจาก Android จาก Google เลยค่ะ
และใครที่คิดถึงโมโตนะคะ และอยากได้สเปคที่สูงแต่ราคาย่อมเยานะคะ ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ Moto G four Plus นะคะ ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ก็หูและที่สำคัญนะคะ ยังมีลดราคาอีกนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เปิดเบอร์เปิดเบอร์ใหม่นะคะ แล้วสมัครแพ็กเกจกับโอเปอเรเตอร์ทั้ง สาม ทั้ง เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move ได้ที่ร้าน พี จี โฟร์ นะคะ จบเลย ก็สามารถจะลดค่าเครื่องได้อีกเลย แต่ว่าแล้วแต่แพ็กเกจแล้วก็ราคาที่คุณสมัครนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องแจ้งเลยว่า โมโตตัวนี้นะ ของเข้ามาในประเทศไทยน้อยมาก พี จี Phone ก็เอามาขายจำนวนค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ถ้าใครอยากได้ทำไงคะ
รีบจับจองซะนะคะ
รีบไปเลยที่ร้าน พี จี Phone ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆที่โรงแรมแกรนด์ฮอเวิร์ดแห่งนี้ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ วาเลยแล้วก็น้ำแข็งขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยสวัสดีค่ะ